ครับช่องชีวิตที่บ้านเกิดชานุมานนะครับ วันนี้ก็ทีมงานไฟมันกำลังลองไฟครับ นี่ครับ ไฟยักษ์ สูงประมาณ5 เมตรครับสูง5 เมตร ส่วนประกอบมันก็จะมีเฮือนหินนะครับมีเฮือนหินมียักษ์นะครับ แต่ตอนนี้เพิ่นบ่ทันสมบูรณ์ 100% นะครับประมาณ 70% ครับ นะครับ จะไปลอยอยู่ในน้ำนะครับงานแห่ยักษ์นะครับ
เพิ่นว่ามานอยู่ได้ขอด
ก็ มาเบิ่งมาเที่ยวงานเด้อครับวันที่30ถึงวันที่3
อืม
ทีมงานมันกำลังทดลองครับ
จักแล้วอยู่ร่วมกันเดี๋ยวไป
หาจุดบกพร่องนะครับ แก้ไขยังต่อนะครับ
อ้าวโอเค
ตั้งขึ้นในเว็บไซต์ป้อง
ยับเข้ามานะกู
อยากเข้ามาอีกนิดนึง
มายับเข้ามาหาหยักนี่เออ
ถ้าอยากเข้ามาหาชนุมาน
ครับเบิ่งใกล้ๆครับ ตัวชอช้างนั้นต้องขยับไปอยู่ข้อขานู่น หัวชอช้าง
ตัวนี้บทมันบ่เชื่อกันนี่
แม่ มัดบ่มัดไฟลงมา
มันขาดตอนนั่นเลย
เห็นอยู่ดอก ยามัน
ขึ้นสูงบันไดนะขึ้น สูงขึ้นพับไปจับคนนู่น
นะครับ
โอ้ย
ทีมงานกำลังเร่งกำลังหามุม
บ่เอาภาษาธรรมะบ่
หาปัญหา
ถ่ายให้นี่
ปราสาทมันยังบ่ได้ครับมันสิพับ
ก็เอาบอกไฟอัน ดอกกลมบ่ได้บ่ใส่ตามัน คือพี่กายนะ มันจะที่ดินจักหน่อยเนาะ ดอกกลมๆมาเด้อพอดี นี่เทียมบ่
คือ เชิญเลย เอียงเอาเหรอ
ฮะ
ครับ
ถอยออกมาอีก
โอ้ยลงมาก่อน
มันยักษ์คู่มันเลยเนาะ
โอ้มันบ่มีแอปตัวนี้ของพญโรดมันราคาถูก แอปหลัง
เดี๋ยวเป็นคลิปสั้นๆในเบื้องครับ
นะของผมเราผม
นะครับเบื้องส้มหน้าทีมงาน
ของเขาเนี่ยบ่เฮ้ยเขาบอก
ผมส่งมาให้ก็ได้
เนี่ยคอยก็ได้อยู่
ได้เยอะมากครับ
อยู่ไฟอยู่ไฟ ปลาไล่ปลาไล่
นี่บอกเขาเนี่ยมาก็บ่เห็น
โต๊ะกับมั่งงัน น้ำโต๊ะลงเพื่อนระบาด
จริงกับเพิ่มเป็นเน็ตโบเลนะครับ เอาเฮ็ดเป็นคลิปสั้นๆให้เบิ่งครับ 13 นาที ตอนนี้ครับ เดี๋ยวแล้วเสร็จสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ